เอาละครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับผมในที่สุดนะครับ วันนี้เราก็สามารถที่จะรวบรวมตั๋ว 6th anniversary นะครับผม 66 Special Summon นะครับผม 6 6 6 6 ปี 66 ตัวนะครับผมการันตี 1 LR นะครับระหว่างทางก็อาจจะมีอะไรดีๆ มาก็ได้นะครับผมในตู้นี้ก็เต็มไปด้วยตัวรองมากมายนะครับที่หลายคนอาจจะยังพลาดไปนะครับผมก็มีครบครันนะครับแต่ว่าผมรุ้งเกือบหมดแล้วนะครับประมาณ 99% นะครับผมก็เลื่อนๆมานี่คือไม่แน่ใจว่ามีตัวไหนไม่รุ้งมีไอ้นี่มั้งนะครับผมแล้วก็มี ไอ้ตัวนี้เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้นะครับผมนอกนั้นก็คืออย่ามาเอาเป็นว่าคือไอ้ตัวพวกนี้ผมไม่ได้สนใจเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับคือมาไม่มาดีกว่ามาก็ได้ <laughs> มาก็ไม่เป็นไรขอตัวที่ยังไม่ลุ้งนะครับแต่ไม่มาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับเพราะว่าเป้าหมายของเรามันอยู่ที่ตัวสุดท้ายเท่านั้นนะครับผมมีตัวรองเยอะแยะมากมายเลยนะฮะใครที่พลาดตัวรองไปก็น่าจะได้ตัวอะไรที่มันพอจะใช้ได้บ้างอยู่นะในตัวพวกนี้นะสังย่านี่อุบาทสุดอยู่หน้าสุดเลยด้วย <laughs> อุบาทสุดและสังย่านะครับแต่ก่อนจะไปเปิดนะครับเราจะมาเปิดตัวนี้ก่อนนะครับตัวรุ้งนะครับซึ่งผมว่าจริงๆถึงจุดนี้เนี่ยมันควรจะได้สัก15ใบแต่ผมดันเอาไปเปิดทีละใบไป3ใบแล้วมั้ง มา เมื่อกี้โกเทนแอนทรังนะครับเรามีโอกาสที่จะได้ เรายังไม่ได้ Golden Freezer นะครับถ้าได้ feature ดีๆสักตัวก็ดีนะฮะ เป็นไซยะ3แต่มาเปิดตู้นี้ครับ feature ดูแล้วโอกาสยากนะครับได้ก็ดีครับ ได้อะไรดีๆ LR ถ้าเป็น17มานี่ร้องกรี๊ดนะครับพอลุ้นไปแล้ว โอ้ยมาแล้ว17จริงด้วยมันมีแต่17นะครับตู้นี้นะครับ นี่แหละครับผมถึงบอกไปแล้วนะครับใครที่ยังมีตั๋วนะครับอย่าทะลึ่งบ้องมาเปิดตู้นี้นะครับถ้าคุณได้ feature นะคุณได้ feature อะไรก็ตามใน2ตู้นี้แม่งคุ้มกว่าเห็นตู้นี้ feature โคตรแบบไม่อยากจะพูดถึงแล้วผมได้ตัวพวกหานี่โคตรเยอะด้วยแล้วคือพอมาถึงจุดที่มันเป็นตัวแลกตั๋วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเอาไปแลกเป็นเหรียญเป็นอะไรได้ครับขายเป็นแต้มป้า only เท่านั้นนะมาอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะไปเปิด <laughs> ไม่น่าจะมีอะไรดีๆหรอกโอเคไป ไม่มีโอวาริดวงโอวาริดอยอะไรด้วยนะครับช่วงนี้ผมกำลังดวงตกนะครับท่านผู้ชมนะฮะหลังจากที่เปิดตู้ LR มานะครับผมก็รู้สึกได้ว่าดวงผมได้หมดสิ้นไปแล้วจริงๆนะครับขนาดไปเล่นเพชรทันแบทเทิลตอนนี้นะการ์ด ยังไม่ออกการ์ดแบบที่มันเป็นการ์ดรุ้งมาเลย ออกมาแต่การ์ดไอ้เซต3เนี่ยขาดอยู่แค่3ใบเป็นการ์ดรุ้งทั้งนั้นเลยนะครับ การ์ดรุ้ง2แล้วก็การ์ดทอง1คือแบบดวงแย่มากนะครับขาด3ใบแรกของเซต2นะครับ ช่างมันนะครับผมช่วงนี้ดวงตกก็ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้นะครับผมเราน่าจะมีโอกาสได้1 LR แน่ๆแต่แม่งจะมาเป็น LR รุ้งอีกหรือเปล่า จะได้พิสูจน์ความ เขาเรียกว่าอะไรนะ ถึงจุดต่ำสุดของดวงของผมแล้วหรือเปล่านะครับ หลังจากที่ดวงดีไปเยอะนะครับ ท่านบิวกับ 18 ไม่มีอะไรเลยนะครับ โอเค แต่เป็นฟิวชั่น ขอเบจิโต้บลูโอ้ยังไม่ได้เลยนะ เป็นเบจิโต้ธรรมดา โอเค โอเค เบจิโต้บลูก็ดีนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะไม่ยาวอะไรมากนะครับ เพราะว่าเราก็มาเปิดสั้นๆแล้วก็ไปนะครับผม ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เช็คลิงก์ใต้ description นะครับผมใครที่ยังเก็บตั๋วไม่ครบนะครับ เข้าไปจอยกลุ่ม Facebook ได้เลยนะครับผมกลุ่ม LINE นี่เข้ามาถามอาจจะยากนิดนึงนะเพราะว่าเขาบอกกันไปหลายรอบแล้วนะฮะแต่ว่าถ้าในกลุ่มเฟซกลุ่ม เฮ้ย แต่ว่าถ้าในกลุ่ม Facebook เนี่ยนะครับก็จะมีแอดมินลงข้อความไว้เยอะแล้วนะครับผม มีลงข้อมูลไว้หลายรอบแล้วก็เข้าไปเลื่อนๆหาดูได้นะครับ ในปักหมุดอะไรพวกนี้นะ ส่วนใหญ่มันจะมีแต่โพสต์ที่มันมีประโยชน์นั่นแหละเนาะ เนล มาแล้วนะครับไซยัน2โกคูแองเจิล <laughs> ขายไม่ได้ด้วยนะ มันเป็นตัวฟรีนะเว้ยตัวพวกนี้นะครับ ไม่คิดจะมี LR ระหว่างทางให้เลยนะครับ มันยอดเยี่ยมเกินไปแล้วนะฮะ น่าจะเป็นตัวสุดท้ายตัวเดียว <coughs> ถ้าถามว่าผมอยากได้ตัวอะไรสุด ก็ขอเป็นโกคู UI แดงแล้วกันนะครับ ก็น่าจะดูดีสุดแล้วนะฮะ ในความรู้สึกนะ ในความรู้สึกแบบในทางด้านจิตใจอะไร <laughs> ถ้าได้โกฮังเขียวก็อาจจะโกฮังเขียว2นี่ก็อาจจะไปแลกตัวให้มันดาวลุงไปเลยอะไรอย่างนี้นะมันไส้ เหรียญเหลืองเยอะมากนะครับ เปิดตู้ top legendary ไปเยอะนะครับฟรีเซอร์ไม่มาโคตรเพี้ยน ได้ตัว sup อีกแล้วนะครับเกรซยาแมนซังย่านี่มากี่ตัวแล้วเนี่ย ซังย่าผมก็ยังไม่ลุงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่คือแบบมันตัวไร้ประโยชน์อะ เปิดไปกี่ตัวแล้วครับเหมือนจะเยอะนะครับ เหมือนจะเยอะนะมันเยอะมากครับ66ใบนี่เยอะมาก ปีหน้าก็77นะครับ ปีต่อไปก็88 99 แล้วปีต่อไป111เลยป่ะ 110 100ใบพอดีอะไรอย่างงี้ป่ะ99แล้วมันจะเป็นอะไรวะ100ป่ะ หรือ101ช่างมันนะฮะเอาเป็นว่าใครมีความคิดเห็นไงก็บอกกันได้ที่กล่องคอมเมนต์นะครับ คุยเลยนะฮะ ตอนนี้นะครับ <laughs> ผมว่าดวงผมอยู่ในช่วงตกต่ำสุดๆว่ะ ได้ตัวอะไรวะ เจ้าสึ LR น่าจะใกล้แล้วนะ น่าจะใกล้แล้ว ผมไม่ได้นับตัวที่เท่าไหร่แล้ว โกฮังอุ้ยตกใจ ทรัง เนล ตัวอะไร ไกลมากเลยมันไกลจริงๆเนี่ย เสียวอะ ไม่มีระหว่างทางเลยนะครับ ดวงตกสุดๆช่วงนี้ ลิงยักษ์โคตรน่ากลัวหูยนึกว่าเปิดตู้ LR เปิดตู้ LR นี่ก็มาเป็นตัวสุดท้ายประจำเลยนะ ลิงยักษ์เบอร์โกส ยังไม่จบอีกนะครับ ได้หลายตัว SR นะ แต่ค่อนข้างเลือนทั้งนั้นเลยนะ เฮสเชนลอน มายัง ยัง มายัง ยังอีก ยัง มันยาวนานมาก มันยาวนานมาก ตกใจโหนี่ก็เปิดตู้เหรียญเหลืองไปผมได้ตัวแบบพวกนี้โคตรเยอะเลย บูล่าอะไรเงี้ยบูพังตัวกากๆอะไรพวกนี้นะครับ จนหลอนไปหมดแล้วนะครับ หน้าตาพวกนี้นะ ตัวสุดท้ายยังไม่มา <laughs> ตัวอะไรเนี่ยโบลี่โอเคปลดสองทางไปนะครับผม ไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ก็ไม่ลุงก็ดีแล้วนะครับ และนี่คือผลประกอบการของผมนะครับผมแม้ว่าจะไม่ได้ถึงกับว่าดีใจเท่าไหร่นะครับแต่ก็โอเคนะครับอย่างน้อยเราก็ได้ตัวที่มันดาวไม่ลุ้งนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแถมปลด2ทางด้วยนะ อย่าดูถูกไปนะครับโบลี่ชิไลเลโมตัวนี้นะครับผม no item extreme super battle load เพราะเขาได้เลยนะครับผมความสามารถในการเก็บลูกแก้วแล้วการันตีหลบนี่มันเอกอุจริงๆนะครับยอดเยี่ยมมากๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เดินกระดานให้เขาไปซะเลยนะครับตัวนี้ เบิ้ลสุดใจแล้วกันนะครับใครๆก็ชอบเดี๋ยวค่อยเอา critical ไปยัดเอาใน equip นะครับมี equip เยอะแยะเบิ้ลสุดใจไปเลย เรียบร้อยนะครับผมและนี่ก็คือการเปิดตั๋วของผมนะฮะถือว่าดวงตกแต่ยังไม่ต่ำสุดนะถ้าเกิดได้พวก LR Gen แรกนี่คือแบบแห้งแห้งมากๆนะครับอันนี้ถือว่ายังโอเคนะที่เป็น LR แบบรุ่นแบบอย่างน้อยก็เป็น LR ใน Worldwide Celebration ปีไหนวะปีโกฮังมาวะน่าจะใช่ไม่ใช่ปี5ปี5ปีนี่มัน LR Top 5 ปีไม่ใช่ Worldwide นะครับมันตัว5ปีโอเคนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ Subscribe อย่างที่บอกไปนะครับผมคอมเมนต์บอกกันได้ว่าได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับผมแต่ละคนน่าจะดวงดีมี LR 3 ตัว 4 ตัวอะไรอย่างงี้บ้างไหมคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนพบใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ